คุณอาจจะเป็นคนฉลาด แต่คุณไม่รู้ตัวหรือเปล่าคะ คุณเคยสงสัยไหมว่าคนฉลาดเขามักจะทำอะไรที่แตกต่างจากคนทั่วไป โดยที่จริงๆเขาก็ไม่รู้ตัวหรอกค่ะ ว่าเขาเป็นคนฉลาด เราลองมาดูเจ็ดพฤติกรรมนี้ ว่าคุณอาจจะแสดงออกโดยที่คุณไม่รู้ตัวหรือเปล่า และที่สำคัญ หากคุณไม่ได้มีพฤติกรรมเหล่านี้ คุณสามารถพัฒนานิสัยเหล่านี้ได้ และคุณก็จะกลายเป็นคนฉลาดได้เช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง เขาเป็นคนสงสัยใคร่รู้ ชอบถามว่าทำไมทำไม คนฉลาดมักจะมีความสงสัย ความสงสัยของพวกเขาไม่มีที่สิ้นสิ้นสุด พวกเขามักจะตั้งคำถามกับสิ่งรอบตัวแล้วก็ไม่หยุดเรียนรู้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร การที่คุณถามว่าทำไม มันจะทำให้คุณอยากหาเหตุผลอยากหาคำตอบ และในแต่ละวัน คุณก็จะพบกับกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จจากความสงสัยนั้นๆค่ะ ตัวอย่างเช่น อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ เคยกล่าวเอาไว้ว่า ฉันไม่มีความสามารถพิเศษอะไร นอกจากความสงสัยใคร่รู้ไม่รู้จบ การตั้งคำถามจะเปิดโอกาสให้คุณได้มองเห็นสิ่งที่เป็นไปได้ใหม่ๆเสมอค่ะ พฤติกรรมที่สอง รับฟังมากกว่าพูด คนฉลาดเขารู้ว่าการฟังคืออาวุธลับที่สำคัญ พวกเขามักจะเงียบและตั้งใจฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ก่อนที่จะแสดงความคิดเห็นของตัวเอง งานวิจัยจาก ฮาร์วาร์ด เขาได้พูดเอาไว้ว่า ลักษณะของคนที่มีทักษะการฟังที่ดี จะทำให้เข้าใจปัญหา และหาทางออกหาทางแก้ไขได้ดีกว่า ลองใช้เวลาฟังคนอื่นให้มากขึ้น แล้วคุณจะพบมุมมองว่าคุณมีความคิดที่เปิดกว้าง และไม่น่าเชื่อเลยค่ะ หลายๆปัญหาสามารถแก้ได้ด้วยการตั้งใจฟัง ข้อที่สาม คนฉลาดมักจะมองหาโอกาสจากความล้มเหลว สำหรับคนฉลาดแล้ว ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นบทเรียนที่พวกเขาได้ฝึกที่จะเรียนรู้ว่าเขาจะไม่ทำผิดเรื่องเดิมซ้ำๆค่ะ ในทางตรงกันข้าม คนที่ไม่มีความฉลาดหรือพูดง่ายๆว่าคนโง่ ถ้าเกิดว่าทำอะไรแล้วล้มเหลว พวกเขาจะกลัวขยาดแล้วก็ไม่ทำเรื่องนั้น และก็กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่คนฉลาดจะเรียนรู้ว่า เรื่องนี้ถ้าเขาทำผิด ถ้าเขาทำใหม่ เขาก็จะใช้วิธีการใหม่ที่แตกต่างออกไป เพราะเขาไม่อยากล้มเหลวเรื่องเดิมซ้ำๆนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ คนที่ชอบอยู่คนเดียว การใช้เวลาอยู่คนเดียวอยู่กับตัวเอง ไม่ได้หมายความว่าคุณแปลกแยก ไม่ได้หมายความว่าคุณรังเกียจสังคม แต่คุณฉลาด เขาก็เลยเลือกที่จะอยู่เงียบๆ คนฉลาดมักอยู่เงียบเพราะพวกเขาจะได้ใช้สมาธิในการคิด ในการวิเคราะห์ ในการสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ ผู้คนที่เขาฉลาดเขามักจะอยู่คนเดียว เนื่องจากมันมีสติสมาธิได้มากกว่า พวกเขาจะใช้เวลาในการทำสิ่งที่เขาตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วค่ะ ข้อที่ห้า กล้าที่จะพูดว่าไม่ คนฉลาดเขากล้าปฏิเสธค่ะ การรู้จักปฏิเสธอย่างชาญฉลาด คือคนที่เขาฉลาดว่าเขาจะเอาเวลาไปทำในสิ่งที่เขาอยากทำ การที่คุณตอบรับทุกอย่าง ทั้งๆที่บางครั้งคุณไม่ได้เต็มใจ นั่นมันไม่ใช่พฤติกรรมที่ฉลาดเลยนะคะ นอกจากจะทำให้คุณเองไม่สบายใจที่จะทำเรื่องนั้น คุณเองก็จะไม่เต็มที่กับคนที่เขามอบหมายให้คุณทำเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการปฏิเสธเป็นข้อดีตรงที่ว่า เขาจะได้เลือกคนที่เหมาะสมมากกว่า ที่จะเป็นคุณที่ทำแบบไม่เต็มใจซะอีก บิลเกตเขาเคยบอกเอาไว้ว่า ความสำเร็จไม่ได้มาจากการที่คุณตกลงทำ แต่มันมาจากการที่คุณเลือกที่จะไม่ทำ ดังนั้นการกล้าพูดว่าไม่กับสิ่งที่มันไม่สอดคล้องกับเป้าหมาย มันไม่ใช่เรื่องผิดเลยค่ะ คุณสามารถปฏิเสธสิ่งนั้นได้ ข้อที่หก หมั่นตั้งเป้าหมาย คนฉลาดไม่ปล่อยชีวิตให้ลอยไปตามกระแส คนฉลาดไม่ใช่คนที่จะอยู่ไปวันๆ พวกเขามักจะตั้งเป้าหมายระยะสั้น ระยะยาว และเห็นผลอย่างชัดเจนกำหนดเวลาชัดเจน อย่างเช่น อีลอน มัสก์ ผู้ก่อตั้งเทสลาและ SpaceX เขาตั้งเป้าหมายว่าจะพามนุษย์ไปที่ดาวอังคาร การมีเป้าหมายจะช่วยให้คุณมีความมุ่งมั่น และทำให้วันแต่ละวันของคุณมีความหมายมากขึ้น ว่าคุณจะตื่นมาเพื่อจะทำอะไร เพราะคุณมีจุดมุ่งหมายในชีวิตของคุณแล้วค่ะ และข้อที่เจ็ด มีความยืดหยุ่นทางความคิด ก็โลกของเรามันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนี่คะ คนฉลาดก็เลยต้องรู้จักปรับตัวตามสถานการณ์ พวกเขายอมรับความคิดเห็นใหม่ๆ และพร้อมเรียนรู้จากผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นแจ็คหม่า ผู้ก่อตั้งอาลีบาบา เขาบอกว่าความยืดหยุ่นและการไม่ยอมแพ้ คือสิ่งที่ทำให้ตัวของเขาประสบความสำเร็จค่ะ เห็นหรือยังล่ะคะว่า นี่เป็นพฤติกรรม เจ็ด พฤติกรรมที่คนฉลาดทำโดยไม่รู้ตัว และคุณเองก็สามารถพัฒนานิสัยเหล่านี้ได้ เริ่มต้นทำจากสิ่งเล็กๆในแต่ละวัน และทำต่อเนื่องในทุกๆวัน แล้วคุณจะค้นพบว่าพฤติกรรมเล็กๆนี่แหละค่ะ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณอย่างยิ่งใหญ่ คุณจะเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงอนาคตของตัวคุณ คุณก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองในวันนี้ เพื่ออนาคตที่ดีกว่าเดิมนะคะ ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของครูเก๋เอาไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดแรงบันดาลใจดีๆ ที่ครูเก๋จะมีให้คุณในทุกๆวันค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ